สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้ เราก็อยู่ที่ด้านหน้าของการแสดงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่จังหวัด ชลบุรีนะครับ พัทยา <laughs> สรุปพัทยาเป็นจังหวัดไหมครับทุกคน เป็นจังหวัดไหมไม่ใช่นะ พัทยาคือเขตการ ปกครองพิเศษนะครับ คล้ายๆกับกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ ข้างในกันนะครับ ว่าตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว เหลืออีก 6:50 นะครับ บรรยากาศในงานนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารเนาะ เดี๋ยวผมจะใช้หน้าตาเป็นอาวุธในการเข้าไปในงานนะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องไปซื้อบัตรนะครับ นี่ใช้หน้าตาเป็นอาวุธใช่ไหมครับ <laughs> โอเค นี่นะครับ วันนี้จะดีหน่อย มีเก้าอี้แบบมีพนักพิงนะครับ นี่ อันนี้เก้าอี้มีพนักพิง 30 บาทนะครับ ส่วนเก้าอี้หัวกลมก็ 20 บาทนะครับ ตามเรทราคา มาพัทยาก็จะดีหน่อย ดีอะไรครับ ของกินด้านซ้ายด้านขวาเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย ของกินด้านซ้ายมีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปข้างหน้านะฮะ ด้านขวาตรงนู้น นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ ไม่ใช่บริการฟรีนะ เสียเงินนะครับทุกคนครับ <laughs> นะครับ พัทยาถามว่าอยู่แถวไหนนะครับ อยู่สาย3นะครับ ถ้าอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ ก็จะเป็นทะเลละนะครับ เป็นเขตเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งนะครับสำหรับจัดคอนเสิร์ตจัดกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้คนก็ มายังไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้เนาะว่าวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ เป็นวันทำงานนะครับ คนก็จะมา หลังจากเลิกงานนะครับ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ คนก็ จะเริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ผมก็จะพาบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูก่อนเนาะ นะฮะใครที่สนใจบัตรออนไลน์นะครับ ก็สามารถทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ ก็ใครที่อยู่ใกล้พัทยา หรือชลบุรีนะครับ ก็ มาดูสดๆหน้างานได้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเล่นอยู่ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ใครว่างก็เรียนเชิญเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเองนะครับ ทุกคนบางปูก็ใกล้ทะเลเหมือนกันนะครับ ชึบชึบชึบ ดูบรรยากาศท้องฟ้าหน่อยเป็นยังไงบ้างปลอดโปร่งไหม ปลอดโปร่งไหมครับทุกคน ต้องปลอดโปร่งสิครับ นะครับภาวนาไม่ให้ฝนตกนะฮะ นี่ครับตอนนี้ก็ช่วงเช็คแสงสี นะครับแต่ว่าเสียงยังไม่ได้เช็คนะครับตอนนี้น้อง อุ๋งอิ๋งก็ อยู่บนเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เราคงจะได้ ฟังเสียง sound check ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้เราไม่มีภารกิจนะครับภารกิจของเราคือ มาดูหน้าฮ้านที่ พัทยากันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ได้รับรางวัลขวัญใจหน้าฮ้านนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้รางวัลมานานแล้วนะครับเมื่อวานนี้เพิ่งได้รับโล่นะครับโล่รางวัลขวัญใจหน้าฮ้านจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะฮะวันนี้ก็เลยมาเที่ยวพัทยานะครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าผมมาพัทยาหลายครั้งมากนะครับมาพัทยาคือไม่ได้มาดูหมอลำนะ มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะครับที่มา ดูหมอลำที่พัทยา <laughs> ถามว่าทุกคนทำไมถามว่าทำไมไม่ดูกรุงเทพล่ะอ๋อก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับว่าคนที่พัทยาเป็นยังไงน่ารักสมชื่อเมืองพัทยาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับน่ารักไม่น่ารักเนี่ยครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับ ครับนี่นะครับเพื่อนนี่เพื่อนบ้านเรานะครับ นี่ครับเพื่อนบ้านเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อผมอยู่ตะเคียนเตี้ย
ตะเคียนเตี้ยคือที่ไหนอะ
ไอ้บาง
เดี๋ยวผม
ละมุงครับ
บารมูอันนี้มาดูใครครับอันนี้มาดูใคร
ครับผม น้องอุ๋งอิ๋งทั้งบอสโจครับผม
เหรอ
ใช่แล้ว
ปกติดูหมอลำบ่อยไหม
แต่ก่อนไม่ดู จนมาดูตั้งแต่ที่ว่าอยู่เห็นแอนอรดีอ่ะ
อ๋อตั้งแต่อรดีอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่
อ๋อทำไมเป็นคนจังหวัดไหน
ของผมอุทัยธานีนะครับ
อุทัยธานีไม่ใช่อีสานเนาะ
ไม่ใช่ครับ
มาดูเพราะแอนตอนแรกมาดูเพราะแอนอรดี
ครับ
แล้วก็มารอบนี้มาดูเพราะ
ดนตรีสนุก
ดนตรีสนุกมาดูใครเป็นพิเศษวันนี้
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งทำไมถึงชอบอุ๋งอิ๋งอ่ะ
น้องเขาน่ารัก
น่ารัก
แล้วก็ กตัญญูด้วย
เลยชอบ
ครับผม
วันนี้มากับใครครับเนี่ย
วันนี้มากับ
มาเจอ FC ด้วยกันนะครับ
มาเจอด้วย
อ๋อ
ใช่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีไหมครับ
โอ้โห คิดว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมกดติดตามให้แล้วครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้ก็มาเป็นเพื่อนบ้านกันครับก็คือ
มาเจอกันที่นี่
มาเจอกันครับ
ครับ
มาเจอกันที่นี่เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมนั่งอยู่ข้างๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากเก้าอี้ด้วยนะเดี๋ยวผมก็ถ่าย
โอเคครับผม
สวัสดีพี่มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ ที่บ้านนอกเหรอใช่ไหมคะ
เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้
อ๋ออยู่นาเกลือค่ะ
นาเกลือบ้านนอกอยู่ที่ไอ้บ้านนอกเนี่ยบ้านเกิดอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์เหรอ
ค่ะ
โอ้ยวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อบุรีรัมย์ด้วยวันนี้
ใส่เสื้อบุรีรัมย์มาเลยค่ะ
ปกติผมใส่เสื้อบุรีรัมย์นะ
ค่ะ <chuckles> อันนี้ซื้อ3ตัวแล้วบุรีรัมย์ปกติจะไม่ค่อยได้ใส่นะคะเดี๋ยวนี้ใส่สบาย
อ๋อ วันนี้มาดูใครเป็นพิเศษครับวันนี้
ดูน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจค่ะชอบมากค่ะ
เหรอ ทำไมถึงชอบน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ
ก็ไม่รู้เป็นไรนะชอบมากถ้าดูทีไรน้ำตาไหลทุกครั้งเลยนะ
อ๋อ
แบบว่ามันออกมาเองเลยนะ ดูแบบดูทีไรก็มันไม่เป็นอะไรไม่รู้มันออกมาเองเลยน้ำตานะ
แล้วร้องเพลงน้องอุ๋งอิ๋งได้ไหม
ก็ได้อยู่นิดๆหน่อยๆโอ๊ยอย่า
อ่ะลองให้ฟังหน่อยนิดนึง เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งเขาได้อยู่นู่น
ปกติคนไม่ค่อยร้องเพลงไม่ค่อยได้จ้ะแต่ชอบรำมากกว่า <chuckles>
เออลอง เอาลำมากกว่าเอาสักนิดนึงอ่ะ
โอ้ยอย่าให้ร้องเลย <chuckles> เสียงไม่ดี <chuckles> เสียงไม่ดี
<laughs> ผมก็ร้องไม่เป็นเหมือนกันนะเอาหอบเอา
จ้าแต่ว่าชอบมาก
ความฝัน
โอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> คนเราอยากอายอยากอาย
<laughs> อยากอายนึกไงบอสโจยืนอยู่ในละโอเคขอบคุณมาก
เออ อันนี้เพิ่งดูครั้งที่2นะคะ
เหรอ
ตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งมาเนี่ยดูครั้งที่2
ปกติติดตามสาวน้อยไหม
ไม่ได้ดูเลยค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่น้องอุ๋มอิ๋มเข้ามาเลยมาดูครั้งที่2ปกติไม่ดูเลย
ครั้งแรกไปดูที่ไหนฮะ
ที่เขาตาโลค่ะ
เขาตะโลคือ ชนหรือระยองนะ
นี่อยู่เนี่ยอะไรนะเนี่ยเขาตะโลตรงเนี้ยพัทยานี่แหละค่ะ
อ๋อ อันนี้ครั้งแรกรู้สึกไงครั้งแรก
นี่แหละครั้งที่2 <chuckles> โอ้ยโอ้ยเป็นปลื้มมากเลยค่ะ <chuckles>
ปลื้มมาก
ชอบมากเลย <chuckles>
เหมือนผมนะครับผมก็มาทำ YouTube ก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
อ๋อ
โอ้ ครับครับ
ปกติทำแบบ
เหรอ
ทำแบบตั้งใจทำแหละหลังๆมาก็ไปติดตามได้นะครับช่องอะไรนะครับพี่ช่องอะไรนะ
อ๋อ จ้ะ
ช่องอะไรนะ
ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับผม
อ๋อขอบคุณมาก <laughs> โอเคครับ
ดีใจครับที่เจอตัวจริงเสียงจริงเลย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผมมาตั้งแต่บ่าย 2:30อะนะ
<laughs> ผมก็มาประมาณบ่าย 3บ่าย 4
อ๋อครับผม
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับผมครับผม
อันนี้ก็คือความสุขหน้าฮ้านนะครับหน้าฮ้านของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อแล้วก็ฝากเก้าอี้ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่แหละครับที่ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับได้สัมผัสก็คือความน่ารักของ FC นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หรือว่าจะเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็อย่างนี้นะครับน่ารักทุกๆคนนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่การถ่ายคลิปครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็ได้พูดทักทายกับหลายๆคนนะครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีคลิปอีกนะ